สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับ Sony LBT VR ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องรุ่นใหญ่ของ Sony นะครับ เป็นตระกูล แอล บี ที นะ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ฟังก์ชันบลูทูธและ USB นะครับ ผมติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปอยู่ในโหมดฟังก์ชัน CD นะ FM สัญญาณชัดเจนติด stereo นะครับ aux ข้างหลังข้างหน้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ส่วนเทปและ CD ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสภาพมาค่อนข้างจะสวยนะครับ อ่าบลูทูธและ USB แบบมีหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับ และมีรีโมทในการควบคุมด้วยนะ เดี๋ยวชมภาพนิ่งกันก่อนนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ ผมจะมีคลิป test เสียงนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
Be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, no, no.
สวัสดีครับ มาชมรีวิวตัวเครื่องกันนะครับ Sony LBT VR ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตระกูล แอล บี ที จะเป็นตัวรุ่นใหญ่นะครับกำลังขับเหลือๆเลยนะตัวนี้ ตัวนี้จะได้ ไอ ซี เบอร์เดียวกันเขาพวก จี อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ นะ ค่อนข้างจะทนทานเลยนะครับ ไอ ซี เบอร์นี้เป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะแรงเลยนะ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ใช้งานอะไรได้มั่งนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการติดตั้งฟังก์ชันบลูทูธนะครับ นี่นะครับคำว่า บี ที นะครับ มีหน้าจอแสดงผลด้วย แล้วก็สามารถใช้ USB นะครับ แล้วก็จะมีรีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้จะควบคุมบลูทูธและ USB เปิดปิดได้ แล้วก็เปลี่ยนเพลงได้นะครับ เร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ กดเลือกเพลงได้นะครับ ตามเบอร์เลยนะครับ เลือกได้นะ ก็เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยนะ แจ่มจริงนะครับ ตัวนี้ FM รับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับ ต่อเสาอากาศยาวๆก็จะรับ stereo ได้นะ จะติดล็อกเครื่องตัวมัดได้นะครับ aux นะครับ มีด้านหลังนะ แล้วก็มีด้านหน้าด้วย ด้านหน้าจะเป็นวิดีโอสองนะครับ อยู่ในนี้นะครับ สาย อาร์ ซี เอ ขาวแดงนะ อ่า แล้วก็ด้านหลังก็เป็นวิดีโอหนึ่งโหมดวิดีโอหนึ่งนะ ภายในได้ซ่อมบำรุงให้แล้วอย่างดีนะครับ ปุ่มกดหน้าเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่หมด volume ดีไม่รวนนะครับ หน้าจอสดใสชัดเจน ปุ่มกดหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ปุ่มปรับ อี คิว ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มปรับสี่ทิศทาง แต่ตัวนี้เปลี่ยนของใหม่มาเลยก็จะใช้งานได้แบบแจ่มๆไปอีกยาวๆเลยนะครับ ปรับ อี คิว เองนะครับ เพิ่มเบสเพิ่มเสียงกลางแหลมอะไรพวกนี้ต้องใช้ปุ่มนี้ในการปรับนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ demo นะ เสียบปลั๊กไฟจะมีไฟ demo ขึ้นแบบนี้มาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อน นี่นะครับ ด้านข้างนะ ตัวนี้ผมเก็บสีให้ใหม่นะครับ เก็บสีให้ใหม่นะ สีฝาครอบก็ใกล้เคียงของเดิมนะครับ มาดูด้านข้างอีกข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังของเครื่องกันนะครับ จะอธิบายด้านหลังของเครื่องให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้มุมฝาบนนะ นี่นะครับ ตัวนี้ผมไม่โมพัดลมให้นะครับ เพราะรูเนี้ยตัวตัวนี้เขาจะมีรูระบายร้อนทางด้านข้างตรงนี้นะครับ และรูด้านบนนะครับ แต่พัดลมตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเปิด volume เสียงดังเกิน volume อ่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ พัดลมก็ถึงทำงานนะอ่ามาดูด้านหลังครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบเสาอากาศ FM นะครับ ใช้สายสัญญาณอะไรก็ได้เส้นเดียวนะครับ หนีบเข้าไปเลยแล้วต่อเสาอากาศยาวๆออกนอกตัวบ้านได้ยิ่งดีนะครับ ตัวนี้เป็น Line aux ต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยนะครับ เพราะมีช่อง phono นะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ช่อง MD in นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องวิดีโอหนึ่งนะครับ ต่อที่โหมดนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีช่อง sub out นะครับ ตัวนี้เป็นช่องลำโพงคู่หน้านะ ซ้ายกับขวานะ ตัวนี้จะเป็นระบบ stereo ดี เอส พี นะครับ ก้องกังวานนะ ก็จะไม่มีระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เพราะเป็นตัวรองท็อปนะ นี่นะครับ โดยรวมบอกได้เลยว่าสภาพค่อนข้างจะสวยนะ นะครับ เขาเก็บสีให้ใหม่ดูสวยงามมากขึ้นนะ เดี๋ยวค่อยมาชมคลิป test เสียงอีกทีนะครับ อ่า เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ ฝาเทปจะเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าผมฝังบลูทูธเข้าไปในนี้นะครับ แต่ฝาซีดียังเปิดใช้ใช้งานได้นะ ซีดีใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ได้แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธนะ และ USB เรียบร้อยแล้ว ส่วนฝาเทปก็เทปก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะฝังบลูทูธเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาชมคลิป test เสียงกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ ตัวนี้มีมาเฉพาะตัวเครื่องนะครับ Sony รุ่นใหญ่นะครับ ตระกูล Sony LBT VR ห้าสิบ นะครับ ผมบอกได้เลยว่า LBT ตัวนี้นะ กำลังขับสูงมากครับ แล้วก็เสียงเพราะมากๆนะตัวนี้ ตัวนี้ถึงจะเป็นรุ่นรองท็อปแต่บอกได้เลยว่าฟังเพลงเพราะกว่าตัว รุ่นท็อปแน่นอนครับ ตัวนี้มัน มีแค่ระบบ stereo ดี เอส พี นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ผมติดตั้งฟังก์ชันบลูทูธและ USB เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ บลูทูธจะมีหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ฝาเทปนะครับ รู USB จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในโหมดฟังก์ชัน CD ครับ FM สัญญาณชัดเจนติด stereo นะครับ aux นะครับ ต่อเครื่องเล่นอื่นๆได้นะครับ ด้านหลังวิดีโอหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเป็นโหมดวิดีโอสองตรงนี้นะครับ ส่วนเทปนะครับใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเทปเปิดไม่ได้นะครับผมฝังบลูทูธเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ติด USB ด้วยส่วน ซี ดี นะครับได้แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธให้เรียบร้อยแล้วนะฝา ซี ดี ก็ยังเปิดได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในได้ซ่อมบำรุงให้แล้วอย่างดีนะ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับใช้งานได้ยาวนะครับเป็นพวก ไอ ซี เบอร์ตระกูลเดียวกับพวก วี เอ็กซ์ แปด หรือ จี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ เสียงเพราะแน่นอนตัวนี้หน้าจอสดใสชัดเจนครับปุ่มกดหน้าเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ volume ดีไม่รวนนะ แล้วก็ที่สำคัญคือปุ่มปรับสีทิศทางตัวนี้นะครับจะมีปัญหามากนะครับในการปรับ อี คิว ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนสามารถปรับ อี คิว ด้วยมือได้สบายเลยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็มา test กันเลยนะครับอ่าส่วนอันนี้สีฝาครอบนะผมเก็บสีให้ใหม่นะครับเป็นสีใกล้เคียงของเดิมนะ เลยสวยงามมากแจ่มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ power อ่าเสียบไฟจะมีไฟ demo ขึ้นแบบนี้นะครับ power ตรงนี้นะ
ตลอดแนวชายแดน
อ่ารีเลย์ดังแล้วนะครับ
พลทมนของเราวิรุณรายงานค่ะ
นี่นะครับไฟ stereo ติดนะ สีแดงๆนี่นะครับไฟ stereo นะ
ที่สองนะคะสถานการณ์สู้รบในพื้นที่อีสานใต้โดยเวลานาฬิกายี่สิบนาทีจังหวัดบุรีรัมย์มีหนึ่งแนวรบหลักบริเวณช่องสองประตู
ถ้าจะล็อกคลื่นอัตโนมัตินะครับต้องกดโหมดนะครับ ให้เป็น auto นะ นี่นะครับให้เป็นโหมด auto นะครับ
เริ่มมีการปะทะกันเหตุการณ์ยังไม่ยุติ จังหวัดสุรินทร์จำนวนห้าแนว จอมช่องปลือช่องระยีมีการยิงเป็นระยะ
อันนี้เป็น mono stereo นะครับโหมด auto จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ normal นี่นะครับเอาว่า auto นะครับ กดค้างประมาณสองวิแล้วปล่อยนะครับ
Only moves. Bullock's hawkish comments injected
เขาจะล็อกคลื่นที่ติด stereo ให้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ต่ออากาศเสาอากาศยาวๆนะ
มาธิการร่าง
ต่อเสาอากาศยาวๆจะจะรับสัญญาณ
ใน
stereo ได้ชัดเจนนะครับ
ในการการเอ่อ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามา test ฟังก์ชันบลูทูธกันเลยนะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ
กดโหมดฟังก์ชันนะครับ
สิ่งที่ท่านพยายามจะยก
นี่นะครับไปที่ โหมด ซี ดี นะครับ นี่นะครับไปที่โหมด ซี ดี นะแล้วก็มาดูที่มือถือครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะเชื่อมต่อนะครับ ถ้ายังไม่มีการเชื่อมต่อนะ คำว่า บี ที จะกระพริบแบบนี้นะครับคือยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะครับ เข้าไปที่โทรศัพท์หน้าบลูทูธนะครับ ชื่อบลูทูธเขาจะนี่นะครับชื่อ บี ที Speaker นะครับกดเลยนะครับ จับคู่ครับ เปิด volume ให้สุดเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดเปิด volume ตัวนี้ให้สุดเลยนะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมไปกด ยกเลิกการเชื่อมต่อนะเดี๋ยวมาเชื่อมต่อกันใหม่นะครับ นะครับ มาเปิดวอลลุ่มตัวนี้ให้สุดนะ เดี๋ยวนะรีโมทเดี๋ยวผมหยิบรีโมทเขาก่อนอ่ะรีโมทเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องแกะฐานออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เร่งให้สุดห้าสิบเลยเดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ มาฟังเพลงกันเลยครับ ตัวนี้ไฟสเปกตรัมสามารถกดได้นะครับ แบบเดิมเขาจะมาเป็นแบบนี้นะถ้าอยากให้เป็นเส้นๆต้องมากดตัวนี้นะครับ อี คิว นะครับเลื่อนได้เลยนะนี่นะครับ
อยาก
อยากเอาแบบไหนนะครับเลื่อนเอานะครับ
ฟ้า กาศให้คนรู
นี่นะล็อกนะค้รับ
ว่า บ้านนี้
ปรับอี คิว เองนะไปกดไปที่ จี อี คิว นะครับนี่นะเพิ่มเบสเพิ่มแหลมนะครับ
เพื่อมีสาวใด คนไหน
ปรับไปกด Enter นะครับ
โอนใจมอบรัก
โหมดกล้องกลางวานนะครับตัวนี้นะ
ไป แล้วคงประจักษ์ว่าคนอก
โหมด Movie โหมด
เกลียด
Music นะครับ
ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่พี่เจ็บแผล จนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียที ป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวง บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง ว่าคนลวงเข้ามา
รีโมท สามารถกดเลื่อนเพลงได้นะครับนี่นะ
บ้าน
นี่นะครับเปลี่ยนเพลงแล้วนะ กดเลื่อนเพลงอีกนะครับ นี่นะครับเลื่อนเพลงไปแล้วนะ เสียบ USB ก็จะเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองเสียบดูนะ อ่าแล้วนะครับเดี๋ยวโมจะตัดเลยนะครับนี่นะตัดเป็น USB แล้วนะครับ
Play by U S B drive.
อย่าเจอ กันอีกเลย
กดเปลี่ยนเพลงได้นะ
เลิก
เดี๋ยวผมจะกดไปที่เพลงเก้าสิบแปดนะครับ
จบที
โอ้โหเบส แน่นอนเลยนะครับ หลังคาสะเทือนเลยนะ
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายๆอย่างฉัน
เนี่ยครับหน้าจอแสดงผลบลูทูธนะ
แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน
ดูวอลลุ่มนะครับ
ให้อก
นี่นะหมุนได้ตามมือเลยนะครับ
แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย
ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นปุ่มกรุ๊ปนะ
เปิดให้ฉัน
ถ้าอยากให้เสียงบางต้องกดกรุ๊ปออกนะครับถ้าอยากหนาแน่นต้องกดกรุ๊ปนะครับ
เข้าไป สัก ในหัวใจเธอ
อันนี้จะเป็นอ่าเพิ่มวูฟเฟอร์นะครับ
แม้เส้นทาง เราต่างกัน
อันนี้จะเป็นแอบ high นะ
แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา จะว่าบ้า
ถ้าอยากอยากจะเปลี่ยนเป็นโหมดบลูทูธนะครับ
ไม่ค่อยเชื่อ
จะดึง USB ออกเลยก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยน
มองเธอ
คำว่าโหมดตัวนี้นะ นี่นะ โหมดเปลี่ยนเลยนะครับ
ไร
Bluetooth mode.
เชื่อมต่อแล้วนะ
ชื่นใจไหมจ๊ะ พอเขาว่าจะมาขอ เดินแม่เดินหัวรอ นี่แหละหนอผู้หญิงหน้าเงิน
ปกติตู้เขาเนี่ย ตัวนี้จะขับตู้ดอกสิบสองนิ้วได้สบายเลยนะ เพราะว่าตู้เดิมๆเขาจะเป็นตู้ดอกสิบสองนิ้วตู้รุ่นใหญ่นะ หรือจะขับพวกหกนิ้วแปดนิ้วอะไรก็ได้หมดนะครับ สเปคลำโพงเขาถ้าไม่ใส่ลำโพงตรงรุ่นก็ขอให้สเปคอยู่ที่ หกถึงแปด โอห์มขึ้นไปนะครับ ถ้าจะสี่โอห์มหรือสองโอห์มผมไม่แนะนำนะ จะทำให้ ไอ ซี ร้อนจัดและจะพังไวนะครับ
คนใจร้ายหลอกรักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ
หมดปัญหาเรื่องปุ่ม อี คิว นะเนี่ยนะครับ ปรับได้หมดนะครับเนี่ย ปรับได้หมดเลย เลือกได้หมด หมดปัญหาไปเลยนะครับ
แฝกแยกกอรักจึงไม่รอเพราะเขาว่า
เนี่ยเลื่อนปรับได้หมดนะครับ
หน้าไม่อาย สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงหน้าเงินแท้
หรือจะกด เปลี่ยนโหมดอีกทีนะครับ ให้เป็น USB นะครับ
F M mode. A U X mode. Play by U S B drive.
อ่านแล้วนะครับ
ก็เพราะว่าฉันชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอ แต่ไม่กล้าบอก กลัวเธอ นั้นจะมาหลอกคนบ้านนอกอย่างฉัน สมมุติเอานะ ว่าฝันเป็นจริง ก็แบบว่าเธอ มีใจให้กัน ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆนะเธอ
และตัวเนี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะมีรูระบายร้อนด้านบน แล้วก็มีด้านข้างด้วยนะครับ รูระบายร้อนด้านข้างนะครับ นี่จะอยู่แถบนี้นะ Sony LBT VR ห้าสิบ นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
เพราะว่าฉันชอบเธอ ตั้งแต่แรกเจอ แต่ไม่กล้า